นี่แล้วถ้าฟังหนังญี่ปุ่นน่ะจะรู้เรื่องไหม
ああ、疲れた。
ลองสวีเดนดีกว่า หาใครมาดีอะมีแฟนหรือยังครับ
Jag älskar dig.
แล้วจะคุยกับแม่บ้านที่เป็นคนพม่ารู้ไหม แล้วคุยกับชิโร่รู้เรื่องไหม โอเค นี่แหละครับวุ้นแปลภาษาของผม นี่เลย มันคือ Timekettle ครับ 1 2 ปึ๊บนี่ฮะ นี่คือ Timekettle นะครับ เปิดขึ้นมา อ้าว ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรจะเล่นละ นี่ครับ เปิดเข้ามานะ ง่ายๆเลยเป็นอย่างนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ เราเคยเห็นกันบ้างแล้วล่ะ มันแปลได้ทุกภาษาทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้นะ มันไม่ออกแบบให้ฟังกับพวกทีวีนะ อันนี้ออกแบบให้คุยกับคน เพราะบทสนทนาที่พูดเนี่ยมันต้องชัดถ้อยชัดคำแบบคุณจะทำอะไรผมหิวข้าว แต่ผมลองภาษาอังกฤษอันนึงมันตลกมากเลย เวลาผมบอกว่าเนี่ย what's going on dude มันบอกว่าเป็นไงพวก แต่บอกว่า what's going on man เกิดอะไรขึ้นมนุษย์ <laughs> นี่นะมันก็จะมีความแบบมีความตลกตลกนิดนึงนะครับ แต่มันสื่อสารก็รู้เรื่อง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับผมนะ โหมดที่ใช้จริงนะครับ มันใช้ได้หลายแบบมากเลยอันเนี้ยโหมดแบบที่ผมคิดว่าจะได้ใช้ 2 โหมดก็คือว่าโหมด translator ให้เขาฟังอันนี้เลย ให้เขาใส่อันนี้ไว้อันหนึงเล็กอันหนึงให้สาวใส่ เนี่ยแล้วเรานั่งคุยกัน แต่คืออีกโหมดหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าไปเที่ยวไปญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ใช้ก็คือว่าโหมดที่ใช้มือถือเป็นล่ามนะครับผมใส่อันนี้ไว้แล้วผมก็พูดเลยปุ๊บนี่แล้วเขาจะพูดใส่มือถือผม ถามว่าแนะนำไหมตัวนี้ เจ้าตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงราคาแพงไปใช่ไหมมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำนะก็ entry level M2 เป็นรุ่นยอดนิยมในเมืองไทยนะครับ ราคามัน3,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 4,000 ต้องตอบตรงว่ามือถือเราก็จะมีตัวออนไลน์อะไรอยู่แล้ว แต่มันมีโหมดออฟไลน์เฉพาะบางภาษานะ ซึ่งถ้าเกิดใช้ออฟไลน์โหมดก็มีประโยชน์ไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเอาไปลองใช้ดูงวดนี้นะฮะ ขึ้นแท็กซี่นะมีปัญหามาก ผมเคยขึ้นแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นอะบอกหยุดแม่งยังไม่รู้เลย stop มันจะมานั่งเปิดแอปก็ลำบากใช่ไหมก็อยู่ตรงนี้รอเลยเวอร์ชันออฟไลน์นะครับต่างกับเวอร์ชันออนไลน์นิดเดียวเองนะครับคือมี fish card นะครับ fish card คืออะไร fish card มีเพื่อ redeem นะครับเป็น option การใช้งาน เวลาเราไปที่ที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งถ้าใช้ทั่วไปนะครับออนไลน์เวอร์ชันราคา 8,790 ก็เพียงพอนะครับถ้าคุณซื้อออนไลน์เวอร์ชันไปนะครับสามารถซื้อฟังก์ชันออฟไลน์ผ่านแอปที่หลัง โดยที่ไม่ต้องใช้ fish card ก็ได้ ภาษาที่ใช้ในโหมดออฟไลน์เนี่ยนะครับภาษาไทยยังไม่รองรับนะ แต่เร็วๆนี้ไม่แน่นะครับตอนนี้ที่ใช้ได้นะครับจะเป็นจีนอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งเศสสเปนรัสเซียเยอรมันและ8ภาษาเท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับมันเหมือนหูฟังก็จริงนะฮะแต่ใช้ฟังเพลงไม่ได้นะ มันมาในรูปแบบหูฟังนะครับแต่มันก็คือวุ้นแปลภาษานั่นเองนะฮะ
วุ้นแปลภาษา
ขอบคุณโดเรม่อนนะครับที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาแปลให้หน่อยกิมูจิ
ได้นะคะ
แล้วคำนี้ล่ะดาเมดาเมดาเมแอปพลิเคชันนะฮะ นี่เลยนะครับ โอ้โห อยู่บน MetaMask นี่นะฮะ Timekettle กดเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันก็ใช่เลือก Product นะครับ นี่นะ Product อื่นไม่สนนะฮะเพราะผมมีตัวนี้กดเข้าไป sync เร็วมาก หยิบอีกข้างหนึ่งมา 1 2 3 4 sync เลย 1 วิ sync เลยผมชอบมาก คือมันจะเป็นอะไรที่ useless มากๆนะ ถ้าไปญี่ปุ่นแล้วแบบหยิบขึ้นมาปุ๊บ connect ตัวนี้มันใช้ได้นานเท่านี้เลยครับถ้ามีเก็บไว้ในนี้มันทำให้เราแบบโอเคแบตหมดจะมีตัวสำรองนะฮะมันจะมีหลายโหมดนี่ถ้าผมใส่ข้างเดียวเนี่ยมันจะอัตโนมัติเลยให้ได้ใช้โหมดนี้มันจะตัดโหมดพวกนี้ไปผมจะใช้โหมด speaker mode และคราวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ตัวหนึ่งเขียนว่าภาษาไทยกับภาษาอะไรก็ที่เราเลือกกับหูกับหางอย่างนี้ให้ฝั่งนู้นคลิกแล้วพูดสมมติภาษาอังกฤษง่ายๆก่อนนี่เลยน้องแบมเป็นคนอังกฤษนะครับไปคุยกับน้องแบมกันดีกว่าทำงานเหนื่อยไหม
Are you tired at work?
Yes, I am, but I'm also having fun.
พวกเขาไม่ใช่ของฉันด้วยซ้ำ <laughs> พอมันอยู่ห่างเนี่ยมันแปลผิดถ้าอยู่ในที่ที่แบบว่าในตลาดที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอาจจะแปลกันชิบหายวายวอดมากนะครับแต่คือถ้าเราคุยกันนะบทสนทนาอย่างเงี้ย
Yes, I am, but I'm also having fun.
แต่ฉันก็มีความสนุกสนานเช่นกันเราลองอันนี้ดีกว่าอยากลองรัสเซียสวีเดนลองสวีเดนดีกว่าถึงสวีเดนนะครับนึกถึงอิบราฮิโมวิชนึกถึงไอเกียนึกถึง meatball นึกถึง Swedish massage นึกถึงเมียไทเกอร์วูดหาใครมาดีอะเดี๋ยวไปลองกับสาวสวีเดนนะครับว่าตัวนี้จะ work ไหมปะนี่นะครับตะเกียบผมเป็นภาษาอังกฤษลองเปลี่ยนเป็นภาษาสวีเดนครั้งแรกในชีวิตน้องมีพูดสวีเดนพูดสวีเดน
Ja, jag kan prata svenska.
ศูนย์เลยผมไม่รู้เรื่องเลยนี่นะครับ Swedish เจอละคำว่าลัดดาสวีเดนมีความหมายมา LADDA เพราะเวลาไปอีเกียเนี่ยมันมีฐานชาร์จชื่อเดียวกับแม่ผมเลยลัดดา ชาร์จแบตใช่ไหมอ๋อเหรอเดี๋ยวน้องต้องทำเป็นพูดภาษาไทยไม่เป็น <laughs> มีมีเนี่ยพูดไทยได้นิดหน่อยแต่ภาษาสวีเดน perfect เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนโหมดนี่นะครับเป็นไทยกับ Swedish มาลองกันเก็บเสียงนะครับทุกคนอ่ะสมมติยกตัวอย่างนะครับผมจะคุยกับเขาเหมือนแบบต้องเป็น interview สาวสวีเดนไงมันมี 2 โหมดคือใส่หูทั้งคู่ได้นะครับแต่ผมจะลองแบบ speaker mode ก่อนคือไปเจอคนแปลกหน้ามาโดยที่เราแบบไม่อยากให้เขาต้องมาใส่ของเราอ่ะอย่างเงี้ยน่าจะเป็นโหมดที่ได้ใช้และสะดวกกว่าแต่ข้อเสียก็คือว่าเนื่องจากแหล่งกำเนิดเสียงมันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ปากมันอาจจะมีการแปลไม่ตรงได้เกิดขึ้นอันนี้นะครับสวีเดนเนี่ยไม่มี offline mode มีแต่ออนไลน์คือถ้าไม่มีเน็ตจะคุยไม่รู้เรื่องต้องคลิกเพื่อพูดทีละอันสมมติผมจะสัมภาษณ์น้องเขานะคุณชื่ออะไรครับ
Vad heter du?
Jag heter Jasmine.
มันมีในหูมาบอกฉันชื่อจัสมินมันแปลในหูมาเลยนะอยู่เมืองไทยนานหรือยังครับ
Nästan 3 år.
เกือบ3 ปีมันพอในหูด้วยนะอายุเท่าไหร่ละครับ
Hur gammal är du?
Jag är 18 år.
ฉันอายุ18 ปีแต่ได้คิดฟังย้ายออกตอนอวดย้ายออกตอนอวดจ้ะมีแฟนหรือยังครับ
Har du en pojkvän?
Nej, jag är singel.
ไม่ฉันโสดมันพูดแบบดุๆเลยนะไม่ฉันโสดชอบผู้ชายแบบไหน
Vilken sorts man gillar du?
Jag gillar en driven man som har ett bra jobb.
นี่นะฮะเราต้องเห็นว่าแอปมันก็มั่วได้นะครับมันบอกว่าฉันชอบขับรถชอบผู้ชายที่มีงานดีอันนี้ถูกไหมฮะอ๋อมีงานดีนะครับงานเราดีไหม <laughs> เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอ๋อมันอยู่โหมดภาษาสวีเดนอยู่แต่แกผมพูดภาษาไทยไปแต่มันคิดว่าผมพูดภาษาสวีเดนสิ่งที่พูดตะกี้มันแปลมาอย่างเงี้ยฮะว่าพวกเขายิงประตูแบบนี้เท่านั้นแหละ
ที่งานฉลามที่คุณทำอยู่มันกระทบเมื่อวาน
คนใช้แอปนี่แหละที่จะสับสนนะครับมีพี่น้องกี่คนครับ
Jag har tre syskon, två systrar och en bror.
มันเข้าในหูผมตลอด ดาราไทยคนไหนหล่อสุด
Jag vet inte vem jag tycker är mest attraktiv, men jag tror alla är väldigt.
ฉันไม่รู้ว่าใครที่ฉันคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุดแต่ฉันคิดว่าทุกคนน่ารักมากนี่คือตอบแบบว่านางงามเลยนะครับ เคยกินมาม่าไหม
Har du någonsin ätit mamma?
Ja, jag har ätit det väldigt ofta.
ถามอะไรที่มันซับซ้อนไหมซับซ้อนยากๆหน่อยเบื่ออะไรในเมืองไทยมากที่สุด
Det är alltid jättemycket sol här och det är varmt och man svettas mycket. Men i Sverige så är det alla vår, det finns vår, sommar, vinter och allting.
คือประโยคที่น้องพูดเมื่อกี้ถือว่าซับซ้อนมากนะเขาแปลว่าที่นี่แดดจัดเสมออากาศร้อนและเหงื่อออกมากแต่ในสวีเดนมีฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูหนาวและทุกสิ่งก็โอเคได้อยู่เห็นไหมกับสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องเลยอะผมนั่งคุยกับน้องเข้าไปประมาณ15นาทีนะครับใช้หูฟังข้างเดียวแบตเตอรี่หายไป 5% นะครับพอ connect กัน2เครื่องแล้วนะครับกด connect ปุ๊บมันจะมีโหมดขึ้นไปผมจะใช้โหมดที่เรียกว่า Simu Mode เขาพูดสวีเดนมาผมก็จะได้ยินภาษาไทยแล้วผมพูดภาษาไทยไปเขาก็จะได้เป็นภาษาที่ผมพูดแต่คนเนี้ยจากคู่มือที่เขาบอกเนี่ยต้องพูดชัดถ้อยชัดคำนะฮะต้องเป็นเจ้าของภาษาด้วยนะสมมติเราจะพูดอังกฤษไปคุยกับคนสวีเดนนะเราไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยมันจะแปลกันลำบากมากนะครับเขาทำมาผลิตขึ้นมาจากเจ้าของภาษาจริงๆ Simu Mode กดเข้าไป ปึ้งบอกให้ห่างกัน1 เมตรมันจะมีบอกว่าหูฟังด้านไหนให้ถูกด้วยตอนนี้ผมใช้อะไรอยู่ผมใช้ด้านขวาตอนนี้เขาบอกด้านขวาผมภาษาสวีเดนคุยกันพังแน่นอนด้านขวาผมต้องเปลี่ยนเป็นไทยก่อนโอเค Swedish โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าคุยกันรู้เรื่องไหม คุณหิวข้าวไหมครับ
ไม่หิวค่ะ
<laughs> ตอบเป็นภาษาสวีเดนจ้ะชอบหนังผีไหม
Jag älskar skräckfilmer, men det är ganska läskigt på natten.
มันแปลเลยนะฮะว่าเราคุยอย่างเงี้ยฉันชอบหนังสยองขวัญแต่กลางคืนค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยฮะนี่คือตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถนั่งคุยกันรู้เรื่องเลยนะกับคนที่ไม่รู้ภาษาไทยเลยนะไม่ได้ตรงมากแต่มันพอรู้เรื่องเลยมันมีโหมดหนึ่งดีกว่าเพราะว่าที่คุยกันมันเริ่มมั่วๆมันมี touch mode ฮะ touch mode คือใครกดแล้วค่อยพูดจะได้ไม่ตีกันไม่งงนะฮะมันบอกว่าให้ touch earbud ตรงนี้แล้วก็พูดเดี๋ยวลองดูนะอยากกินอะไรตอนเย็น
Jag vill äta kycklingsallad.
อยากกินสลัดไก่เฮ้ยชอบโหมดนี้ว่าโหมดนี้มันไม่ตีกันครับกำลังดูซีรีส์เรื่องอะไรอยู่ครับ
Just nu kollar jag om Prison Break.
แปลผิดแน่นอนอันนี้บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังตรวจสอบราคาอยู่ใช่หรือไม่ <laughs> แต่ได้ยินว่าดู Prison Break Michael Scofield นะฮะฉันรักคุณภาษาสวีเดนพูดว่ายังไง
Jag älskar dig.
โอ้โหมันก็ขึ้นมานี่เลยนะฮะ ก็ต้องถือว่าทำงานได้โอเคเป็นที่น่าพอใจถ้าผมรู้อยู่แล้วมันไม่ perfect รู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถทำงานได้แบบ 100% นะมันก็โอเคแต่ถ้าเราคาดหวังว่าจะเป็นตัวที่แบบจะไปคุยธุรกิจระดับพันล้านโดยที่ไม่เอามีล่ามไปแม่งมีสิทธิ์แปลผิดนะฮะมีต่อยได้นะฮะแต่จริงๆมันก็คือเป็นอะไรที่มีประโยชน์แหละเป็นวุ้นแปลภาษาของผมนะฮะที่แบบดีจริงๆนี่แล้วถ้าฟังหนังญี่ปุ่นหนังที่ผมชอบดูเนี่ยจะรู้เรื่องไหม
あれびっくりした。
何やってんの？
ไปทำอะไรมาตกใจหมด เฮ้ยแปลได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวต่อ
私なんか忘れ物でもあった？
ちょっと相談したいことがありまして。
แปลได้ด้วยอ่ะ
ああ、疲れた。
เฮ้ยแปลได้อ่ะ พอดูรู้เรื่อง หาซื้อตัวนี้ได้ตามร้านเหล่านี้เลยนะครับ แล้วคุยกับชิโร่รู้เรื่องไหม เฮ้ย ให้ subscribe ภาษาสวีเดนดีกว่าว่าไง
Subscrira MunkTV på YouTube.
แล้วถ้าเกิดสงสัยนะว่าถ้าสับไข่อะภาษาสวีเดนว่ายังไง
It's hacka, like hacka ägg, hacka lök, hacka, hacka, hacka. <laughs>
ดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู